สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำเกมปลูกผักหาเงินเข้า True Money Wallet กันนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกเกมนะคะ ก็จะเป็นเกมคำฟาร์มเนาะ ก็คือจะเป็นการเล่นเกมแล้วก็เก็บเหรียญ ก่อนอื่นเลยก็ไปติดตั้งเกมนี้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างกันนะ แล้วก็เริ่มปลูกได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ เข้ามาทีแรกที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราคลิกหว่านปลูกพืชนะคะ ปลูกพืชได้เลยเนาะ แล้วก็ให้เราเลือกว่าเราต้องการปลูกชนิดไหนเนาะ อยู่ที่เหรียญของเรานะคะ ถ้าสมมติว่าเหรียญเราไม่ได้ก็ให้เราปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ อันเนี้ยที่มันขึ้นป้ายตรงนี้เราสามารถปลดล็อกได้ ตัวนี้การถอนเงินของเขาก็จะมีตามเวลที่เราในการเล่นของเรานะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมล็อกอิน ไม่ว่าจะเป็นล็อกอินผ่านระบบ Facebook หรือว่า Google อันนี้ให้เราเลือกในการล็อกอินนะ เพื่อนๆไปล็อกอินเพื่อจะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็วิธีถอนเงินสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เลย อันนี้ของเรายังไม่ถึงวิธีการถอนเงินนะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมารีวิวการถอนเงินของเกมนี้ให้ดูนะคะ สามารถเชิญเพื่อนมาเล่นเกมของเราได้นะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเพื่อนนะ ภารกิจของเขาก็จะมีประมาณนี้ ดูวิดีโอเล่นเกมใช้งาน อันนี้ก็คือให้เราไปทำวิดีโอเนาะ ให้เราไปทำภารกิจ ตามที่เขาแจ้งเลยนะคะ ก็จะได้เหรียญพิเศษเพิ่มเติมมานะคะ หลังจากที่เราดูวิดีโอเสร็จนะคะ ก็จะได้เหรียญเพิ่มมาแบบนี้นะ จะดูอีกก็ได้ หรือว่าจะรับเป็นเหรียญเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เวลเนาะคำสั่งซื้อก็คือเขาจะมีภารกิจด้านบนให้เราตรงนี้นะ ภารกิจข้างบนแบบนี้นะ ถ้าเราเล่นตามที่เขากำหนดเนาะว่าให้เราเก็บเกี่ยวอะไรก็คือสามารถเลือกแล้วก็รับเหรียญได้เลย ภารกิจของเขาก็คือให้เราปลูก
และนี่นะครับก็จะเป็นเมนูของการถอนเงินค่ะสำหรับแอปตัวนี้ก็สามารถถอนเงินเข้าสู่บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับก็จะเป็น
มันฝรั่งกับข้าวโพดเนาะ ตัวนี้วิดีโอมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะให้เรากดกากบาททิ้งก็ได้ตรงด้านบน ลักษณะเกมก็จะประมาณนี้เนาะเผื่อเพื่อนๆสนใจสามารถไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นได้เลยนะคะ